สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาพบกับรายการสัมมาอาชีวะ รายการที่จะพาท่านผู้ชม ไปพบกับเรื่องราวและวิธีการประกอบอาชีพของบุคคลต่างๆที่น่าสนใจ ซึ่งวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับคุณอำพลอิสระการกุล เจ้าของโรงงานวุ้นเส้นท่าเรือตราสิงโต ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นวุ้นเส้นที่อร่อยที่สุด อีกทั้งทางทีมงานยังได้รับเกียรติให้เข้าไปเยี่ยมชมขั้นตอนการผลิตวุ้นเส้นของทางโรงงานอีกด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ท่านได้ชมอยู่ตอนนี้คือ โรงงานวุ้นเส้นท่าเรือ ซึ่งตั้งอยู่ที่ ตลาดท่าเรือ อำเภอธรรมกาจังหวัดกาญจนบุรีเป็นถนนสายเก่าดั้งเดิมโรงวุ้นเส้นนี้ก็ตั้งมาอยู่ประมาณตั้งแต่ผมแปดขวบจนนี้หกสิบเก้าแล้วเดิมก็เป็นโรงงานเล็กๆแล้วก็จะได้พาท่านไปดูวิธีทำต่างๆในโรงงานนะครับการผลิตวุ้นเส้นจากถั่วเขียว
เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้เฒ่าแก่จะพาเราเข้าไปเผยความลับของวุ้นเส้น ที่ได้ชื่อว่าอร่อยที่สุด ว่ามีกรรมวิธีกันอย่างไร เราตามเฒ่าแก่ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
การทำวุ้นเส้นก็มีเอาถั่วเขียวมาจากจังหวัด เพชรบูรณ์กำแพงเพชรตาก แม่สอด รูปร่างอ้วนไม่ฝ่อ และไม่เป็นเม็ดนุ่นถ้าเม็ดดำๆนี่มันจะ เนื้อแป้งไม่มีพอแช่น้ำแล้วมันจะลอยที่เสียอยู่ประมาณยังบางครั้งก็เจอ ร้อยละสิบที่เสียฮะสิบเปอร์เซ็นต์ สมบูรณ์คือเม็ดอ้วนเป่งแล้วก็ผิวจะสวย บางเม็ดจะดำ แล้วก็เป็นเม็ดนุ่น แล้วก็เม็ดถือถั่วอ่อนที่สุดก็คือจะเสียเร็วถั่วที่ไม่ค่อยดีมันจะเม็ดดำหน่อยเม็ดที่สมบูรณ์มันจะเขียวอ่าถั่วเขียวถ้า จะดีคือ ลายเม็ดนุ่นเม็ดดำเม็ดฝ่อ จะเม็ดที่มันเขียวแล้วก็ อ้วนสวย คือลักษณะสมบูรณ์ที่สุดของถั่วเขียว ถ้าดำๆด่างๆแล้วไม่ไหวนะฮะและบางเม็ดนี่ถ้าเจอมอดเขาจะเจาะกินหมดแล้ว มอดนี่ฉลาดเขากินเข้าไปข้างในฮะ ไอ้นี่คือตัวแยกพวกฝุ่นพวกทราย บางทีแอร์ คนชาวไร่เอาถั่วมาเนี่ยไปนวดบนลานดินมั่ง ลานตามตามไร่มันจะมีฝุ่นมั่งมีดินมั่งเราก็มาใส่ เอามาใส่ ใส่พานลำเลียงขึ้นไปล่อนล่อน ล่อนเอาฝุ่นออกในตะแกรง ร่อนฝุ่นออกร่อนทรายออกให้สะอาดเรียบร้อยมาล้างน้ำจนสะอาดล้างสะอาดเสร็จแล้วเราก็เอา เอา เอาน้ำหมักไว้ น้ำหมักไว้ความร้อนอยู่ที่สี่สิบองศาเอาส่วนผสมของเราก็คือ น้ำสักกี่ลิตรอย่างเงี้ย และให้กะว่าให้ได้สี่สิบองศา ถ้ามันร้อนจัดเกินแล้วน้ำเย็นผสมเข้าไป หมักไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็เม็ดถั่วเขียวจะพองละ จากนั้นเราก็ล้างให้เกลี้ยง พอรุ่งเช้าเราจะเอามาบด บดเอาแป้งแยกกากเหมือนลักษณะคล้ายๆ เรา คั้นกะทินะครับ อ่าเอากากมะพร้าวทิ้งเอาแต่น้ำมัน อันนี้ก็ลักษณะถั่วเขียวก็เหมือนกัน เอากากก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงปลา เลี้ยงหมู คือแป้งจาก ถั่วเขียวเรานี่ฮะ ตากไว้เจ็ดวันเนี่ยครับคือแป้งถั่วเขียว บด บดแล้วแยกน้ำแยกกากออกเสร็จแล้วเราต้องมานำมาตากเจ็ดวันเจ็ดวันเสร็จแล้วให้แป้งพอแห้งแห้งยังไม่สนิทเท่าไหร่ก็เอามาเข้าเครื่องนวดเครื่องนวดเสร็จเรียบร้อยใช้คนนวดอีกนวดอีกสามสิบนาที เสร็จแล้วก็มาโรยกระทะใบบัวลักษณะเหมือนต้มคล้ายๆโรยขนมจีนนะครับ พอโรยเสร็จต้มสุกเสร็จก็เอามาใส่ไม้ให้สะเด็ดน้ำอยู่ประมาณวันกับคืนให้สะเด็ดน้ำ เสร็จแล้วมาแช่น้ำอีกอีกวันหนึ่ง จากนั้นก็มาล้างยางออกจากถั่วเขียว จากนั้นเอาไปตากแดดประมาณสองวัน อ๋ออันนี้เส้น อ่า ไอ้พวกลองเกตลงมาเรื่อยๆส่วนอันนี้ที่ที่ตากวุ้นเส้น ตากวุ้นเส้นก็เราตากอยู่ประมาณสองวัน บางทีร่วงร่วงก็ลงลงที่มุ้งนี่ ที่ตาก ถ้าแดดดีๆไม่มีฝนก็สองวัน อันนี้ยังไม่แห้งดีครับยังเก็บไม่ได้ค่ะ ยังเป็นอะไรเนี่ยเป็นตุ่มๆเปียกๆอยู่ ครับเปียกๆนี่ฮะ ยังเปียกๆ
เมื่อตากเสร็จแล้วก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือการบรรจุเพื่อจำหน่ายนั่นเองครับคุณผู้ชม ผมขอบอกเลยว่าเห็นบรรจุภัณฑ์อย่างนี้แต่รสชาติอร่อยสุดๆไปเลยครับไม่ว่าท่านจะนำไปทำกุ้งอบวุ้นเส้นหรือยำต่างๆเพราะวุ้นเส้นท่าเรือตราสิงโตนี้ผลิตจากถั่วเขียวล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมรับรองว่าชนะใจพ่อครัวแม่ครัวอย่างแน่นอนครับ
ออนไลน์ท้องถิ่นแผ่นดินก้าวไกลกับ ไอ ซี ที ชุมชน ศูนย์ ไอ ซี ที ชุมชนที่บ้านกูบู ตำบลไพรวัน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เป็นศูนย์ ไอ ซี ที ที่สามารถยืนหยัดให้บริการกับทุกๆคน แม้ในสถานการณ์แวดล้อมที่ไม่ปกติ มีความขัดแย้งเกิดขึ้นในพื้นที่
และมีฐานะทางการเงินที่ไม่มั่นคง
เรื่องเทคโนโลยีนี้เป็นเรื่องใหม่มากสำหรับชุมชนบ้านกูบู เช่นมาเปิดเว็บไซต์ว่าจะประกอบอาชีพด้านเศรษฐกิจพอเพียงเราจะทำยังไง ก็เรียนรู้จากจากศูนย์นี่แหละ
แม้ว่าชุมชนจะตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ และเต็มไปด้วยความแตกต่างทางความคิดและฐานะของผู้คน แต่ศูนย์ก็สามารถเติมเต็มความฝันให้พวกเขาได้อย่างไม่มีเงื่อนไขค่ะ
ศูนย์นี้ทำให้ชีวิตผมมีคุณค่า และมีโอกาสเท่าเทียมกับเด็กทั่วโลก
เมื่อครอบครัวและชุมชนขาดแคลนเงินทุนในการสนับสนุนการศึกษานอกห้องเรียนให้กับเด็กๆ ศูนย์แห่งนี้จึงเข้ามาทำหน้าที่พาเด็กน้อยมุสลิมออกไปพบกับความรู้และเพื่อนใหม่ในโลกกว้างที่พวกเขาไม่เคยพบเจอมาก่อนค่ะ จัดตั้งโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
สนับสนุนโดย ศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชน กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
โรงงานฝ่ายผลิตตอนนี้เรามี โรงงานท่าเรือนี่โรงดั้งเดิมเล็กที่สุดครับแล้วก็ที่โรงงานวุ้นเส้นคลองผุงจังหวัดกำแพงเพชร ภาคเหนือนะครับอีกหนึ่งโรง แล้วก็ที่ประแท่นดงลังอีกหนึ่งโรงรวมแล้วฝ่ายผลิตเราสามโรงคือเตี่ยสมัยก่อน เขาก็เป็นลูกจ้างเป็นนายช่างทำวุ้นเส้น เป็นนายช่างให้เขาเสร็จแล้วก็เก็บหอมรอมริบมาสร้างสร้างโรงงานเอง อ่าจนกว่ามาถึงรุ่นผมนี่ก็รุ่นเรียกรุ่นสองแล้ววุ้นเส้นท่าเรือก็คือ มาอยู่ท้องที่ท่าเรือเลยต้องตั้งชื่อท่าเรือไม่มีความหมายอื่นครับครับเพราะที่นี่มันตำบลท่าเรือฮะ ลูกค้ามาซื้อวุ้นเส้น ที่นี่ก็คือ เขาชอบคุณภาพของเรา ทำจากถั่วเขียวล้วนๆไม่ได้ผสมแป้งมันหรือแป้งอื่นถ้ามาจังหวัดกาญก็มี ของดีก็คือ วุ้นเส้นท่าเรือกับสลิมแล้วครับสลิมวุ้นเส้นที่จะซื้อถ้าไม่ได้มาเมืองกาญก็แถวตามกรุงเทพ ที่ห้างก็พอมีครับ
ทางรายการต้องขอขอบคุณเถ้าแก่อำพล อิสระการกูล ที่ให้เกียรติทีมงานเข้าชมกระบวนการผลิตวุ้นเส้นตราสิงโตมาณโอกาสนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมกับการเยี่ยมชมโรงงานเพชรสิงโตจำกัดที่ทีมงานนำมาฝาก ส่วนคุณผู้ชมท่านใดสนใจที่จะลองผลิตวุ้นเส้นไว้ทานเอง ก็ลองทำตามเถ้าแก่อำพลได้เลยนะครับ น่าเสียดายจริงๆนะครับ ที่เวลาสำหรับรายการหมดลงแล้ว อย่าลืมติดตามชมรายการสัมมาอาชีวะได้ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้คงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ